นะครับเวลาทิ้งเพราะเรือมันหน่วงหนักนะครับ ลงพายก่อนครับดึงให้อยู่นะครับ ใจเย็นครับเรือมีผลนะครับเรือมีผลเราไม่อยากให้ใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ โอเคครับ ดึงให้อยู่นะครับ เมืองช้าง ขอนิดนึง ขอครับดึง ดึงนะครับขอลงพาย
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หกเจ็ด แปดเก้า หนึ่ง
<laughs>